โอเคครับขอกราบสวัสดีชาวเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขกันทุกคนทุกท่านทุกคนทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง MasterBolo กันอีกแล้วนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ โอเคเนาะวันนี้นะก็จะมาแจก mod นะครับ ล่าสุดเลยนะครับเป็น mod หนึ่งจุดสี่จุดห้า นะครับเป็น mod ล่าสุดเลยนะครับอ่า เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับอ่าส่วนวิธีการดาวน์โหลดการโปรทำยังไงให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามข้ามคลิปนะครับโอเคเนาะถ้าดูคลิปไม่จบโหลดไม่ได้แน่นอนนะครับโอเคนะครับอ่าอันดับแรกผมขอรีวิวตัวเกมก่อนนะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดห้า นี้นะครับอ่าสามารถโหลดได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับ iOS เล่นไม่ได้นะครับเพราะมันมีระบบป้องกันนะครับมันดีกว่า Android นะครับ โอเคนะครับอ่า เข้ามาก็จะเป็นปกติแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าให้เราสังเกตนะครับตังกับเพชรเราดีๆนะครับอ่าสมมติว่าเราจะแต่งตกแต่งอะไร ประมาณสองร้อยยี่สิบปลดล็อกแล้วก็ตังเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูเห็นไหม เราทำอะไรตังเราก็เพิ่มขึ้นนะครับอ่าถึงแม้ว่าเราจะเสียตังอัพอะไรของต่างๆแต่ตังมันเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหม อ่า แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการโปรนะเป็น mod นะครับอ่า มันจะมี mod เงินเพชรไม่จำกัดแล้วก็ mod เอ่อของไม่จำกัดนะครับ mod แต่ละ mod มันไม่เหมือนกันนะครับอ่าส่วนวิธีการโปรนะครับกดมาที่ร้านค้านะฮะให้มารับนะครับ โอเคนะครับเรากดรับแล้วใช่ไหมครับอ่าให้เรามาที่เงินนะครับเงินของเราก็ สายฟ้าของเรานะครับอ่ากดอันไหนก็ได้นะครับเห็นไหมเป็นวิธีการปั๊มที่แบบสะดวกสบายนะครับดูให้จบนะครับอ่าวิธีการปั๊มแค่เรากดเฉยๆนะครับกดคูณสิบเพชรเฉยๆนะครับมันก็จะได้แบบนี้กดเรื่อยๆเลยนะครับอ่าหากเพื่อนๆขี้เกียจกดก็ ใช้ auto click ได้นะครับสายฟ้าเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมสายฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับอ่า ปั๊มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะฮะในวงเงินที่เราต้องการนะครับ อ่าส่วน item อะไรต่างๆเราก็สามารถซื้อได้นะครับเห็นไหมเรายิ่งซื้อ เพชรเรายิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหม อ่า อ่าเห็นไหมครับอ่าของขวัญเปิดร้านก็เล่นได้เหมือนเดิมนะครับอ่า คิดค้นอะไรต่างๆก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็มาจ้างพนักงานได้นะครับอ่าจ้างได้จริงเห็นไหมครับอ่าผมจ้างให้ดูนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้ใต้คลิปนะครับอ่าส่วนเพื่อนๆชอบเวอร์ชันไหนก็ไปโหลดกันได้เลยนะครับอ่า ส่วนวิธีการดาวน์โหลดดาวน์โหลดยังไงนะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดไม่เป็นไปดูคลิปนี้เลยนะครับอ่ากดเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปผมนะครับมันก็เด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับหรือใคร ไม่รู้จักลิงก์นะครับก็อ่าให้เราเข้า Google นะครับอ่าผมพาไปทัดโหลดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่า ที่เรากดลิงก์มาแล้วนะครับ มันจะมีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดห้า หนึ่งจุดสี่จุดสี่ นะครับ มันจะมีเหรียญไม่จำกัด ปลดล็อกภูมิภาคนะครับ แล้วก็เมนู mod นะฮะ แล้วก็แบบเป็นทางการนะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็มาโหลดกันได้นะครับ อ่า ส่วนผมจะสอนโหลดอันแรกนะครับ หนึ่งจุดสี่จุดห้า เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ อ่า ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ หรือใครหาไม่เจอให้เราพิมพ์คำว่าใน Google พิมพ์คำว่าโปรเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุข หนึ่งจุดสี่จุดห้า นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ อ่า พอขึ้นหน้านี้ให้เรากดมาที่อันแรกเลยนะครับ อ่า มันจะเป็นหน้านี้นะครับ ให้เรากดแบบดาวน์โหลดแบบธรรมดานะครับ กดกากบาทออกไปก่อนนะครับ อ่า พอขึ้นหน้านี้ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ อ่า เราสักครู่กดดาวน์โหลดอีกครั้งนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ให้เราสังเกตที่รายละเอียดเห็นไหมกำลังดาวน์โหลดหนึ่งไฟล์นะครับ อ่า ให้กดมาที่รายละเอียดเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า พอเด้งมาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เรากดที่ ที่เราโหลดมานะครับ เป็นร้านหม้อไฟ อ่า คลิกเข้ามานะครับ มันจะให้เราติดตั้งนะครับ ให้เรากดติดตั้งไปเลยนะครับ อ่า ส่วนผมกดติดตั้งไปแล้ว ผมกดติดตั้งไม่ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่งงนะครับ มีอะไรสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับ โอเค เรากลับไปเจอกันในคลิปอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ เพื่อจะให้ผมผ่านกฎช่อง YouTube ไวๆนะครับ เพื่อจะมีรายได้มาแจกของรางวัลเพื่อนๆนะครับ มาแจก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครดูจบผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย